สวัสดีครับเช้านี้ที่พะเยาฝนตกนะครับ คิดว่าจะหมดฝนแล้ว นะครับก็มา ให้เพื่อนๆเลยได้ชมกัน ฝนตกทั้งคืนเมื่อคืนก็แปลกคิดว่าอย่างนี้ไปแล้ว นะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า พายุอะไรเข้ามา เดี๋ยวไปสืบหาข้อมูล นะครับ ก็ เราก็ต้องไปทำงานต่อไป สู้ต่อไป หาคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับ อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าบางทีเรา ไป เล่นเฟซนะครับ ทุ่มเทกับเฟซมากๆนะครับผมทุ่มเทไป 3-4 เดือนอดหลับอดนอนลงคลิป นะครับแต่ผลตอบรับไม่ดีนะครับก็เลย บอกเพื่อนๆไปแล้ว นะครับว่าจะ งดลงเฟซ ผมไปทำ YouTube ประมาณ เดือนหนึ่ง นะครับยอดดูประมาณสัก 67,000 ละ นะครับก็มีโฆษณาเข้ามานะครับก็เลยมาบอกเพื่อนๆชาวเฟซว่าบางทีเราหลงทาง เสียดายคลิปดีๆที่เราไปลงนะครับ ก็เราก็ตั้งหลักใหม่ นะครับ ไปนำเสนอทาง YouTube นะครับกับการทำงานของเรา ขอให้เพื่อนประสบความสำเร็จนะครับ ผมก็จะลุย YouTube ต่อไป นะครับ อย่าลืมเข้าไปชมแล้วก็ไปติดตามนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ